มังกรทองออกมา โอ้โห มังกรทอง เอาสิ มันจะให้อีกครั้งป่ะ ราชนีมังกรตื่นขึ้นแล้วเว้ย ดูมันจะให้อะไรนะ ดูมันจะให้อะไรนะ ให้อะไรกูเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะฮะ มาเจอกันกับเฮียเข้มสายปัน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 นะ <laughs> มาเลยนะเฮียเฮียเข้มวันนี้จะพาเล่น Dragon Hatch แห่งค่าย พี จี นะฮะ ค่ายนี้ฮะหลากหลายนะฮะ นี่เลย Dragon Hatch เดี๋ยวไปดูไข่มังกรกันนะฮะ ไข่มังกรหน้าตาเป็นยังไงนะ มา ทุนมีทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ อืม สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ bet ต่ำสุดเกมนี้อยู่ที่หนึ่งบาทนะ ถ้าจะเล่นเนี่ยนะฮะ แต่ผมคงไม่เล่นนะ ผมเป็นประเภทที่หวังผลไวฮะ ต้องเล่น bet สิบบาทเลย พันรอบ ซัดเทอร์โบ ทำไมหมุน bet สิบบาทต้องพันรอบ ผมจะหมุนจนกว่าผมจะได้โบนัสนะฮะ ในแต่ละ bet เช่นผมเล่น bet สิบบาท ถ้าผมเข้าโบนัสแล้ว ผมก็จะมาหยุดจำนวน หนึ่งพัน รอบที่ผมตั้งไว้นะ หยุด แล้วก็ไปเพิ่ม bet แล้วก็หมุน หนึ่งพัน รอบใหม่นะฮะ ต้องดูจังหวะ combo นี้นะ ไข่เขียว โอ้โห ไข่เขียวยังไม่เข้าอ่ะ อู้วายสอง แต่ไม่มีตัวให้เลย อุ้ย แข็งแข็งอืม เอามาดิ อืม อืม เฮ้ย โอ้โห อืม เอาเลยเว้ย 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 อือ อือ โอ้โห เข้มแข็งมาก เข้มแข็งมาก ไข่สักฟองยังไม่แตกนะฮะ ต้องรอสักครู่นะฮะ ลุ้นกันหน่อย ลุ้นหน่อย ไข่เขียวเนี่ย พอบ่นแม่งแตกเลย <laughs> บ่นว่ามันไม่ให้นะ มันรีบให้เลยนะ เอ้า ไข่ฟ้าเข้าป่ะ โอ้โห ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงนะฮะ ไม่ถึง ไม่ถึงนะฮะ ไม่ถึง ไม่ถึง โอ้โห ไม่ถึง เอ้ย เอ้ยโหไข่ไข่นี้แตกยากจริงนะฮะ มีความลำบากมหาศาล มีความลำบากมหาศาล เขียวโอ้โหก็ยังไปไม่ถึงนะ ไม่ได้นะผมจะมาหมดกับไข่มังกรไม่ได้นะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะเจ้ามังกรเจ้ามังกรน้อย เจ้ามังกรน้อยจ๋า อือหือ อือหือ เอาดิ เอาดิ เออไข่เขียวเปียง เข้มข้นนะ เข้มข้นนะไปรอดูถึงไข่ฟ้าโอ้โหน่าจะไม่ถึงนะอาการเนี้ย โอ้โหเห็นไหมยากชิบหาย อาการนี้น่าจะไม่ถึงอ่ะเห็นไหมผมบอกแล้ว เฮ้ย เบ็ดสิบบาทเข้าไหมเนาะ ปังเขียว ฟ้า คอมโบมา โอ้โหไม่ได้ต้องถึงขั้นต้องกระโดดเหยียบ ไข่ฟ้าโอ้ไม่เคยไปถึงไข่ฟ้าเลยครับผม แล้วก็ต้องลุ้นกันนะทำใจนิดนึงนะฮะเกมไม่มีฟรีสปินนะ ต้องเล่นแบบอดทนเขาเรียกอดทนเออ อือหือ อือหือ เขียวเออ มา ไม่เคยได้ไข่ฟ้า คอมโบป่ะ โอ้โหไม่ถึงจริงด้วยต้องต้องถึงขั้นกระโดดถีบอะ เห็นไหม ไข่ฟ้ายังไม่ลงเลยนะโอ้โหแม่งมังกรหวงไข่ว่ามังกรหวงไข่ ตื่นดืดโอ้โหไปไม่ถึงจ้า แข็งมากแข็งโป๊กๆเลยไข่มังกรนะวันนี้ เฮ้ย จะเข้าไหมเนี่ยนี่เบ็ดกลางๆนะเนี่ยเบ็ดสิบบาทกำลังแบบน่าเล่นนะ เฮ้ยเฮ้ย เจอมังกรหวงไข่แล้วหนาวเลยนะมันจะบอกให้ สไตล์นี้เลย เนี่ยสเต็ปนี้แหละ โอ้โหไปไม่ถึงดวงดาว ยากที่หาย โอ้โห ทำอะไรได้ได้กว่านี้ไหม เอามือไปดีดไข่ข้างในได้ไหมมันแตก <laughs> โอ้โห อือหือ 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 ว้าว โว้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 มังกรหวงไข่ไปป่ะเนี่ย โอ้ มาโอ้โหไอ้สีฟ้าไม่ให้วะเฮ้ย โหไข่เขียวแตกจ้ะ ไข่ฟ้าไข่ฟ้าจะมาไหม ไข่ฟ้าจะมาไหมไข่ฟ้าจะมามาแน่นอนฮะ มาแน่นอนกระโดดถีบแค่นี้ไงก็เข้าวะ เปี้ยง โอ้โหเกือบไม่ถึง โอ้โห โอ้โหพ่นอะไรมาวะ เปี้ยง รอไข่แดงนะฮะ มังกรผมไม่มาโอ้ย โอ้แม่แม่เจ้า นี่ผมลุ้นมังกรเลยนะ หวงไข่มันมีไข่หลายใบเกินไปจริงๆสองใบก็พอแล้วลูกพี่ ลูกพี่ทำให้ตั้งสามใบนะกว่าจะไปถึงตัวแม่มังกรนะโหโคตรโหดร้ายทารุณเลย เกือบดีแล้วเชียวเมื่อกี้อีกนิดเดียว ไปไม่ถึงสังงั้นเลยนะ โหไม่ธรรมดาจริงนะไข่มังกรเนี่ย มีความหวงแบบยิ่งใหญ่มาก ดูสิดูสิดูสิ ดูเนี่ยผมหมุนจะสองร้อยรอบเลยนะผมยังไม่ไปถึงตัวมังกรเลยนะ โอ้โหยากเลย เจ้ามังกรหวงไข่ฮะ อืมมา ถึงไงไข่เขียวโอ้ยไข่เขียวให้มันถึงก่อนเถอะใช่ไหม ไข่เขียวผมยังไปไม่ถึงเลย อืม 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 มา มา ไอ้จ้า ไอ้จ้า อืม อืม อืมอืม เออ เออมา ได้ป่ะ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  เอาเอา เอา เอา อือหือเอามาโอ้โหดูนี่ดูนี่จะสองร้อยรอบจริงๆนะเนี่ย โอ้โห แบบนิ่งยังนิ่งอยู่เลยอ่ะ โอ้ยากอะเนี่ย ทำไมไข่มังกรมันมันไม่มาเลยวะมันไม่ใช่เกมที่จะเล่นกันง่ายๆเลยนะเห็นไหม โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยผมก็ไม่อยากเล่นเกมซ้ำนะผมพยายามรีวิวเกมใหม่เดี๋ยวทำเกมใหม่ให้เล่นตลอดนะ จริงๆผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมที่ซื้อฟรีสปินนะ เนี่ยเนี่ยผมก็กัดฟันมาเล่นเกมที่ไม่มีฟรีสปินให้ดูนะเนี่ยความน่าเบื่อมันจะเป็นประมาณนี้เกมไม่มีฟรีสปิน คือมันมันต้องรอแบบคุณแบบไร้จุดมุ่งหมายเนี่ยเข้าใจป่ะคุณต้องมานั่งรอไข่มังกรแตกอะไรประมาณนี้โห มันเหมือนกับรอฟรีสปินเข้าอ่ะแบบไม่มีจุดหมายอ่ะเออ แล้วแต่แล้วแต่จะโชคดีตอนไหนอ่ะ เนี่ยผมเนี่ยจะสองร้อยรอบแล้วนะ เดี๋ยวรู้กันนะฮะ สองร้อยรอบมีอะไรดีขึ้นบ้างก็ไม่รู้ เออ กำลังเขาดาวลงจากพันรอบนะ โอ้โหไม่ยอมนะไข่มังกรที่เบ็ดสิบบาทเขาไม่จ่ายเลยนะ สังเกตดูนะฮะว่าเขานิ่งมาก หรือชอบเบ็ดแพงไม่รู้นะอาจจะต้องไปเล่นเบ็ดแพงขึ้นอีก step หนึ่ง ไข่เอ้ยไข่ไข่เอ้ยไข่ ไข่เอ้ยไข่เบ็ดสิบบาทคือคือไม่ให้เลยอ่ะ โอ้ดู เห็นแล้วก็ลำบากนะฟรีสปินไม่เข้าเลยนะ เห็นไหม โอ้แย่มากเลยตอนเนี้ย เอ๊ะทำไงจะจะได้ไข่มังกรระเบิดเนี่ย กระทืบเข้าไป เริ่มงุงงีแล้วเนี่ย ดูแม้ขนาดกระทืบก็ยังไม่แตกเลยฮะ โอ้มังกรหวงไข่มากนะวันนี้ หยุดแล้วก็เพิ่ม bet ครับ auto ครับ พันรอบเหมือนกันครับ นี่ bet สามสิบนะฮะเล่น bet แพงเลยฮะวัดใจหมดคือหมดนะฮะ เกมไหนที่ผมนำเล่นให้ดูแล้วมันไม่เข้านะก็รู้กันเลยนะว่าไข่มันเลวร้ายนะฮะ มันไม่แตกนะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเล่นอ้าวสองร้อยนะฮะเอาดิ จะไม่ต้องเสียเวลาเล่นนะฮะเล่นให้ดูก่อนนะนี่ดีมากเลยนะฮะผมมานำเล่นให้ดูแล้ว ใครที่ชอบเล่น Dragon Hatch วันนี้ก็สามารถพักได้นะไม่เล่นอย่างอื่น <laughs> ในฐานะเว็บไซต์ก็อยากให้ผู้คนเล่นได้เหมือนกันเด้อ โอ้โหกระทืบทืบ แตกเลย โอ้โห โอ้ย ไม่ว่าจะ bet ไหนไม่ว่าจะ bet เท่าไหร่นะ โอ้โหเจ้ามังกรก็ยังใจร้ายเสมอ เออ มา โหนี่ยังไปไม่ถึงไข่เขียวเลยนะ โอ้โหดูมันดูมันดูมัน เอาดิเอาดิ โอ้โห มา เออ อืม เอาว่าไงเอาว่าไงว่าไงต่อว่าไง เออเข้าว่า combo ไหม ไม่ combo ไม่มีทีท่าว่าจะให้อะไรเราเลยนะเกมมังกรนะฮะวันนี้นะ ก้าวเท้าผิดออกจากบ้านก็จะเจอประมาณนี้ฮะ วันนี้เหมือนดวงไม่มีนะ เลือกเกมผิดชีวิตเปลี่ยนนะเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ <laughs> เออนั้นต้องค่อยๆเล่นนะเว้ย โอ้โห นิ่ง นิ่งดู นิ่งเป็นเป่า เป็นเป่าสากเลย เงียบ นิ่งปานหอยไข่จากหอยไข่ไหมฮะ เนี่ยอาการหอยไข่ คือ คือ โหแม่งมึงไม่คิดจะให้กูเลยอะ อะไรเนี่ย นี่มันเกมสูบเลือดสูบเนื้อป่ะเนี่ย อือโอ้โห ดอกนี้ไข่เขียวแตกแน่นอน แต่ไข่ฟ้ายังไม่รับประกัน โอ้ย เข้าป่ะ โอ้ย มึงไม่คิดจะให้เลย คุณแตกไม่เกินไข่ฟ้านะล้านเปอร์เซ็นต์ในเกมนี้วันนี้ ทำไมมันแย่ขนาดนี้ แย่เลยนะเนี่ย อือหือ โอ้วันนี้มังกรเอาเรื่องนะ ดุเอาเรื่องเลยอ่ะ อือหือ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเนี่ย โอ้โห นี่มันจะ ผมจะมีกำไรจากตรงไหนเนี่ย จากการเล่นเกมมังกรหวงไข่เนี่ย Dragon Hatch มังเกลือนะฮะ ไม่มังกร ไอ้นี่มันคือมังเกลือ ไอ้มังเกลือ มังเกลือล้วนๆ ดูมัน ดูดูดูมันดูมันจะให้ไหมครับนะ พอมันกระโดดทุบมา โอ้โห มาถึงไข่ฟ้าไหม ไม่เคยได้เลยนะฮะ เอาถึงไข่ฟ้าครั้งแรก ครั้งที่สองในชีวิต ไข่แดงมาเปล่าวะ ไข่แดงมาเปล่าวะ โอ้ มา มา มันไม่ให้เขาก็เรียกมัง โอ้ย เกือบไม่เข้าว่ะ โอ้ย ไข่แดงแตกเย็ดเคเอ้ย ขอให้ถึงตัวมังกรทอง โอ้ย มังกรทอง มังกรทองออกมา โอ้โห มังกรทอง โอ้ กำลังด่ามึงเลย <laughs> โอ้ มึงแย่มากนะเมื่อกี้นะ เกือบไม่เข้านะ โอ้โห มันเข้านะ โคตรภูมิใจเลยฮะ ปื้มปิ่ม ปื้มปิ่ม ดึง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  เข้า เข้าว่ะ เย็ดเค ไม่ให้เฮียอะไรเลย เก้าร้อยหกบาท โอ้ย มังกรออกมาก็เท่านั้น มึงจะออกมาทำไมเนี่ย ออกมาแล้วคุณไม่พ่นไฟนะ โอ้ย กลับมาเป็นไข่เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว ผมคิดว่านะ เกม Dragon Hatch มันอาจไม่ใช่อะไรที่แบบ เออ เกิดมาเพื่อผมหรอวะ เออ ให้สังเกตดู ยิ่งเล่นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ เอาสิ มันจะให้อีกครั้งป่ะ ไข่ฟ้า เกือบไม่ถึง ไม่ถึง โอ้ย ถึงเฉย ฟุกแล้วกู เอาดิ ขออีกรอบ ขออีกรอบ มังกรนี้จะมาทีเดียวหรือสองทีไม่รู้ เปี้ยงเขาให้ เปี้ยง เอาดิ เอาดิวะ เอาดิเอาดิ โอ้ยถึงมังกรทองแล้วครับผม ลุ้นอีกรอบฮะลุ้นอีกรอบนะครับผม โอ้โหมา โอ้เอาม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 า ราชนีมังกรตื่นขึ้นแล้วเว้ยดูมันจะให้อะไรนะดูมันจะให้อะไรนะ มันจะคอมโบให้ผมไหมโอ้โหได้หกสิบ เปียงเปียงเปียง ให้อะไรกูเนี่ย <laughs> โอ้โห โคตรอ่อนเลย เจ็ดร้อยสิบสี่ <laughs> โอ้ อะไรของมังกรวะ ขอหยุดก่อนขอหยุดเลยขอหยุดขออนุญาตหยุดเล่นนะทุกคนนะ ก่อนที่เราจะเสียเงิน ก่อนที่เราจะเสียเงินหนักกว่านี้นะตอนนี้เราตามทุนกลับมาไม่ได้นะเรามีทุน สี่พันเจ็ดร้อย ตอนนี้เราได้กลับมา สี่พัน นะฮะ สามพันเก้าร้อย กดกดหยุดไม่ทันเมื่อกี้เห็นไหม กดหยุดไม่ทันโดนเลย โคตรเซ็งเลย โอ้เหลือ สามพันเก้าร้อย นะ โอเคโอเคยังไงก็ต้องขอลาก่อนนะฮะฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe ด้วยนะฮะมีโปรโมชั่นดีๆอยู่ใต้คลิปนะฮะสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าเข้าไปรับได้เลยนะของดีรออยู่ฮะ วันที่มันไม่ใช่นะฮะถ้าเราเล่นไปมันก็ยังไม่ใช่นะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เงินหายไปเจ็ดร้อยนิดๆนะไม่เป็นไรเอาไว้เจอกันใหม่วันหน้าวันนี้สวัสดีครับ